คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนำเชียร์กสิพาไปตามแนวทาง เลขหลักร้อย เลขสามตัวบนสองตัวล่างของพอมาจากสระบุรีเด้อค่ะงวดว่างหันนำเชียร์มานำเสนอเลขพอมหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอก็ว่ามันออกเบิ่นมันก็หลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาเลขมีเขามีหลุดคือว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอมาจากสระบุรีนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณพอที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube นำเชียร์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
พ่อสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> พ่องวดว่างหันเฮา
โอ้ เอ้ยตกเวทีเจ็บจริงว่ะ
โต เก็บคิงบ่เป็นหยังพ่อมีเขามีหลุดพ่อ
อัด เอกว่าเอกว่าขึ้นยุติเวทีนี่คือยันแต่ว่า
อืมแม่นอยู่พ่อ
ยัน ยันยันตก
ค่ะ
เพราะว่าเขียนไว้เธอเบิ่งเก่าเพียง
อันล่องให้พี่น้องโลดพ่อเลขมันมีเขามีหลุดอันเฮาบ่รู้ว่า
เอ
งวดใดสิเข้างวดใดสิหลุดค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าช่องหันเห็นแต่ละเนี่ยละนาเป็นบ่ได้เลยเนาะ
แม่นพ่อเป็นนำกันหมด
ช่องได้ช่องนี้คือกันหมดเลยเชี่ยงเชี่ยงกับสร้างหักถิ่มบ่ได้ปากกา
ค่ะ ค่ะ
หักปากกาถิ่มหมดเลยว่ะ
โอ้ย แม่นแม่นค่ะพ่อ
เออเรียกเรียกพอตัดมาเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ เอา
อัดได้เป็นบ่นี่
อัดแล้วพ่อ
ฮะ นี่เอาเอาอัดอัด
อ้า
แต่ว่าดีสุดคนละเอฟซีก็ได้
ค่ะ
ครับ
มันปิดมันก็ปิดมีปิดมีผิดกันเนาะ
ค่ะ
เลขงวดนี้
ค่ะ
งวดนี้เลขนี่ นี่หกนี่เจ็ด
หกกับเจ็ดหลักร้อยบ่พ่อ
มันก็เจ็ดบ่แม่นรักไว้รักเด็กเด็กจิตเขากัน
เลขติด
เด็กเด็กเด็กจิตพอนี่นะเคยเล่นเคยหยังอยู่
ค่ะ
เหล็กเด่นครับผม
มีศูนย์มีหนึ่ง
มีศูนย์มีหนึ่ง
เอาคนไว้คนละเอาไว้ใส่กันเด้อ
เอาไว้ใต้กัน
จับได้กัน
ค่ะ
อันนี้เดือนหก
ค่ะ เด่นหก
เนาะร่องเจ็ด
รองเจ็ด ค่ะ
ตัวตัวตัวตัด ตัวจับมาแล้วคือตัดทิ้งหมดแล้วเหลืออยู่แต่ตัวที่ออกตัวเดียว
โอ้ ตัวไหนพ่อ
อันหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
มันมีลักจิบลักไว้ได้ให้จับเอาเอง
ค่ะ
วันนี้เอาเอาจับเอาเรียกสามตัวใช้ได้เลยนี่
เลขสามตัวบานนี้
ครับผม
ออกก็ออกบ่ออกกันแล้วแต่มันยังไม่ได้เสียหลาย
ค่ะ
จับไปอะไรก็เสียเงินถิ่มเสีย
ค่ะ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
สามหกหก
สามหกหก
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหก
เก้าหกหก
มีเท่านี้เรียกบนนะ
ค่ะมีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม
มันมันเรียกล่าง
ล่าง
เรียกล่างมีมีศูนย์ มีสอง มีสาม
ครับผม ศูนย์สองสาม
ครับ จับด้วยกันมันศูนย์สอง
วิ่นใส่กันบัดนี้
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์สอง
สอง
สอง
แล้วก็ศูนย์ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เลข เลขงวดนี้ถ้าวิ่งก็วิ่งวิ่งวิ่งสองลาง
วิ่งสองล่าง
เออ เด่นเด่นไปที่สองศูนย์สองกลับกันเด้อเลขเพราะว่าเลขกูมีหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
เออมีเท่านี้
โอ้เลขบ่หลาย ค่ะ
มันตั้งบ่ได้เสียหลายบาท
อืม
ตัวละห้าบาทสิบบาท <laughs> บางครั้งก็แม่นได้เลยเก้าห้าสองเก้าสี่สองโอ้ย
ค่ะ
เบิดหลายบาทอยู่เจ็บชิงดีกว่า
คือกันพ่อ อัน
เออเรียกลักร้อยเรียกลักร้อย สามกับ เก้านี่มันคือเป็นแบบนี้เด้
ค่ะ
จำจำได้บ่ว่ามันออกสี่ซ้อนสองสองงวด
จำได้พ่อ
หากระซ้อนสองงวด
แม่นพ่อ
ตอนนี้สามมันบนนี้ไปใส่ เก้ากับสามงวดนี้บนนี้ไปใส่ก็ใช่จังมันมันสิซ้อนกันซ้อนลักร้อยคือซ้อนสาม
อืม คันซ้อนหลักร้อย
สามหกหนึ่งสามหกหก
อืมเน้น
เก้าเก้าตัวนี้บนนี้ไปใส่คล้ายๆจังว่าคิวที่ออกเห็นไหม
ค่ะ
เออมันสามงวดนี้สามงวดนี้บนนี้ไปใส่เนี่ยเนี่ยงวดที่สาม
ค่ะ
พอเลยว่าคิดว่าเอ๊ะมันสิเป็นแบบไหนวะ
ค่ะ
นักใจกันเลยว่าเอาเอาเอาพอกันด้วยรถ
เอาทอๆกัน
มันบ่หลายตัวหรอกเนาะ
บ่หลายพ่อ
ตัวละห้าบาท ตัวละห้าบาทพอกันรถ
ค่ะ
เพราะว่า
พ่อ อัน
เออ
เลขสองตัวบนนี่ หางเดียวเนาะค่ะ สามตัวพ่อมักตัวใดค่ะ
สามตัวก็จังว่าสามตัวนี่ล่ะเพราะว่า คันตาสิมักตามกันยังเก่าเก่ามันก็รอมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
มันบ่ออก ตั้งคามันออกงวดนี้นะก็เลยประกาศตัดสินใจเอาทัวกันรวดตัวละห้าบาท
ค่ะ โอ้ มักทอกันค่ะท่านผู้ชม
ระวัง ระวังเรียกค้อนเด้อ
เลข
มันบางหันมันค้อนหนาบางหันมันค้อนหนามันว่าสามสามสองค้อนหนาเนี่ย
อ๋อ เลขค้อน
เกิดเกิดเกิดมันค้อนหลังมาที่สามหกหกนี่ก็ค้อนค้อนหลังเนี่ยนี่คือตองเรียกเด็กตองคือ
โอ้ พอเอิ้นเลขค้อนดิเถาะ
ตั้งเก้าหกหก
ครับ
เก้าเก้าหกหกตั้งเสีย
ค่ะ
มันก็ค้อนมันก็ค้อนค้อนหลังมันต่อค้อนหลังมันคือเด็กมัน
ค่ะ
นั่นน่ะระวังจังซี่ล่ะขอพอว่าขอเคยเห็นแล้ว
โอ้เลขค่อนหน้าเลขค่อนหลัง
อืม ตามประสบการณ์ครับผม
อืมบ่หันค้อนหน้าบาดนี้ค้อนหลังคันเกิดคันถ้าว่าเกิดบ่ค้อนหลังก็คือสามหกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
ค่ะ
กลับกันกลับกลับกันรักสิบหลักหน่วยเด้อ
กลับแต่หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยพอคงที่ค่ะ
เพื่อ รักไว้คงที่บ่บ่ติดเกี่ยวกัน
ค่ะ
นั่นล่ะพ่อก็เลยว่าบัดนี้ลงมาเบิ่งเลขลางเลขลางมีเท่านี้มันหายหายหายหาเจ็ดไปเนาะ
ค่ะ
มันเพิ่นออกตัวเก่านั่นล่ะมันประกาศเสี้ยนมันออกตัวเก่า
อืม
เรียกบนก็ไปออกเรียกเลี้ยงคันเรียกเลี้ยงพวกเรียกขั้วนี่ส่วนมากสิบ่เข้าเด้
ค่ะพ่อ
เรียกเลี้ยงเรียกเรียกเลี้ยงกับเรียกครูเรียกครูจังหาแต่มันดอกหกหกจ้ะมันสิยากยากผู้ที่จับเรียกตองมา
อืม
พอเห็นว่ามันถึงมันเป็นคันถ้าว่าเกิดตองก็คือสามหกหกเก้าหกหก
ค่ะ
เนี่ยเสียงคันถ้าว่าตองกันนี่แหละตรงๆเลยเนี่ยแหละสามหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งว่าจะกลับกันเนี่ย
โอ้ สามหกหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
กลับที่ตำรวจนี่เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพอว่าหลายแต่พอว่าพอตัดสินไปแล้วจับหลายอยู่ที่ว่าตัดสินไปแล้วนี่นี่แค่ตัวนี้แหละตัวเป็นเต้าออก
โตเป็นตะออก
คันบ่ออกกับพิษที่เต้า
<laughs>
คันบ่ออกกับพิษที่เต้าตกเวทีที่เก้างวดนาเพราะว่าขึ้นงวดนาคันคันเพราะเขางวดนี้
อา งวดนั้นงวดนี้ตกงวดหน้าพอบ่ขึ้นค่ะท่านผู้ชม
ไอ้วิ่งวิ่งหกบน
ค่ะ
ล่างนี่เพราะว่าวิ่งสอง
ล่างพอเด่นสองล่างค่ะ
เออเด่นสองล่างคือเรียกสามตัว
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สองสามมันมันมานํกันพอพอจับได้คำนี้ละงวดก้อนพองวดก้อนมันมีอยู่มันมีมันมีหาศูนย์สองเจ็ดพอจับลงมาสองกับเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าพอพอเดี๋ยวพอพอเดี๋ยวมาตั้งไว้ซื่อเพราะว่าเพราะว่าเด่นมาเดี๋ยวมันผีแล้วนะพอพอเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอาเลขเด่นเด่นมาวิ่ง
อืม
งวดนี้ก็มีหกกับเจ็ดนี่แหละถ้าวิ่งก็วิ่งหกวิ่งหกล่องเจ็ดเรียกบน
ค่ะ เอาพ่อบาดนี้สิมีโค้งสุดท้ายบ่พ่อ
ผมมีมีมีคนนี้หนึ่งไหมที่เอาคงสุดท้ายจะได้
โอ้ มีเท่านี้ม้วนเดียวจบเนาะพ่อ
เออ คันที่เอาคันที่เอาสองตัวกับมีหกหนึ่งตัวเดียวหนึ่งที่ไปตัดยังไงส่งสุดท้าย
อืม ค่ะ
เห็นว่าเรียบร้อยเลยตายตัวอยู่นี่ละ
โอ้ค่ะ
ออกก็ออกบ่ออกกับพิษนี่คนนี้
ค่ะ เอาพ่อบาดนี้
อ่าลองลองเบิ่ง
น้ำเชียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อค่ะพ่อ
ครับครับโชคดีทุกคนเด้อ
ค่ะ ค่ะ อยู่ดีมีแรงเด้อพ่อ
โชคดีไม่ใช่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเลขพอกับบ่หลายหางเด้อค่ะอะเลขบนเพิ่นให้หลักร้อยเก้ากับสามค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้หกกับเจ็ดเด่นหกรองเจ็ดค่ะท่านผู้ชมอ่ะตัวประกบก็มีศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะอาจับคู่หกหนึ่งคู่เดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะสามตัวบนอ่าเพิ่นย่านเลขอ่า ค้อนหน้าค้อนหลัง
ครับ
โอ้ซับไม่เนาะ
ตามเซียนครับผม ตามประสบการณ์เซียน
ค่ะ ค่ะก็อยู่คนละหม่องเนาะเซียนเพิ่นก็มีหลักการในการเว้าเนาะ
ครับ
เฮาเป็นผู้นำเสนอเฮาก็บ่เคยได้ยินก็เอามาจำไว้ เป็นที่อ่าเรียนรู้เนาะ
ครับผม
ค่ะสามตัวบนพอเพิ่นให้สามหกหนึ่งสามหกหกอ่าเก้าหกหนึ่งเก้าหกหกค่ะ พอเพิ่นว่างวดว่าหันมันเลขค้อนสามสามสองเพิ่นก็เลยยันสามหกหกมันสิค้อนหลังค่ะ ก็คือเลขเบิ่นหลังค่ะ <laughs> เบิ่นหลังค่ะอ่าสามตัวนี่สี่คู่พอมักหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดบ่ได้เน้นตัวใดก็บ่ได้ค่ะ เอาหมดค่ะสำหรับล่างพอเพิ่นให้เลขอ่าเด่นมีสามตัวก็คือศูนย์สองสามวิ่งกันได้ว่านี่ค่ะท่านผู้ชมจับกัน วิ่งสองล่างจับคู่ศูนย์สองศูนย์สามกับน้ำค่ะท่านผู้ชม อันนี้พอเน้นให้ศูนย์สองสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า สวัสดีค่ะ